สวัสดีครับพ่อกับบอยำสแต็กเด็กเป็นนะครับผม นี่ก็สิมา สัมภาษณ์คนใหม่ครับนี่ครับเพิ่งมาเฮ็ดงานเฮ็ดงานในจังเมืองแล้วนะครับผม
ครับสวัสดีครับ มือนี้มือที่สามครับ
มื้อนี้มื้อที่สามครับผม
มือที่สาม
นี่ฮะซื้อ
ซื้อมาครับ
ครับซื้อมาครับผม
มาจากอำเภอชุมพลบุรีครับผม
อืม ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีนี่จังหวัดอย่างนะ
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ชุมพลบุรี
อ๋อสุรินทร์ครับ นี่ครับมีคุณอนุชาคอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวจะแปะขออนุญาตสิแปะซื้อนะครับคุณอนุชาไปครับ อยากเห็นคนใหม่ครับผมนี่ครับนี่ว่าอยู่สุรินทร์ครับผมเนาะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น เอฟ ซี อยู่ทางบ้านก็ได้หรือว่าสิเป็นคนเฮ็ดงานที่ โรงแรมหรือระยองก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเอาครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาคอมเมนต์อยู่หรอก นะครับ เป็นไงครับเฮ็ดงานได้สามมื้อแล้ว
โอ้ก็ดีครับรุ่นพี่ก็ดูแลดีอยู่ครับ
อืม
เราเวียบ่ต้องห่วง
<laughs> นี่ครับมื้อแรกก็เจอของแข็งเลยครับ
<laughs>
เสียบลวดเนาะ
จึกอย่างเดียวเลยมือแรก
นี่ เจอว่าสันว่ามือพองหมดเลย
ได้แพ้มือแรกเลย
ได้แผล ครับนี่ก็แล้วก็มาเจองานแบบนี้ครับ ก้มมืดมือครับก้มนี่สิล่ะนี่ก้มก้มมือเงย
พวกผมไงไง
แม่นครับนี่นายจ้างมานี่นั่งแบบนี้บ่ได้เลยนี่ต้อง
ต้องจุกๆเลยบ่
จังสี่เลยครับนี่ นี่ครับ นี่เบิ้งครับนี่เพิ่นเฮ็ดเบิ้งเพิ่นเฮ็ดงานครับนี่เอาไหลออกครับนี่ครับเบิ้งนี่ นี่เอาไหลออกจังซี่ครับ นี่เอาไหลเอาใบเก่าออกครับ ไม่ธรรมดาครับ เอาครับผมเนาะก็ บ่รบกวนอย่างไรแล้วครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมเนาะ อยู่นี่ก็ เพื่อนอย่างไรอยู่นี่ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคครับโอเคครับ
พอเป็นอยู่นะครับแล้วก็พี่น้องแรงงานไทยก็เป็นกันเองดีนะ
ดูดูแลกันเองบ่
ครับแล้วก็
บ่เป็นตาย้านคือที่คิดครับโอเคอยู่
แล้วก็พวก สิ่งยาเสพติดอย่างต่างๆอยู่นี่ก็
บ่มีครับบ่มีบ่มีครับ
บ่มีครับปลอดครับผม ดีครับ
ขาว
พี่น้องทางบ้านหรือลูกเมียทางบ้านก็บ่ต้องเป็นห่วงครับอยู่นี่ครับผมเนาะ มีอีกเรื่องครับผม ฝากนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาใหม่อีกสามคนแม่นบ่สามคนเนาะ
สามคนครับ
กับวันที่
ยี่สิบสองครับวะ
ตอนนี้น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเนี่ยยิบน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ด เอ่อพฤศจิกาเอ๊ะแม่นพฤศจิกาพฤศจิกายนนี่ครับผมเนาะ สิมาใหม่ครับผมเนาะ ถ้า บรใบเดี๋ยวขอเอ่ยนะครับผมบรใบอัญชลีครับผมเนาะเป็นของ โมชา เอ่อกิยุริม นัตเนียครับผมเนาะถ้าได้ยิน ที่อยู่จะเป็นเจ็ดสิบสองนะครับนั่นแหละใครที่ ว่าเออคุ้นๆที่บ่ยำได้ ว่าไปเมื่อกี้นะครับผมเนาะทักมาหาก็ได้ผมเนาะเพื่อ พี่น้องท่านนี้อาจจะอยากฝากอย่างเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมานำแน่นะครับผมเนาะ โอเคครับแล้วก็คนที่สิมาอีกสามคนก็เบิ่งคลิปไว้ครับผมเนาะแล้วก็ทักแชทมาจักหน่อยก็ดีครับผมเนาะ เอ่อสิมี แนวสิวานอยู่ว่าซั่น โอเคผมท่านี้บ่ยอมกับบ่มีแล้วนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งไว้ผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม หรือไลฟ์สดที่บ่ยำได้ลงไปครับผม ถ้าที่บ่ยำขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
นี่ครับ